สวัสดีจ้า พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิมานำเสนอหมกหม้อปลาเสี่ยมจ้ะพี่น้องค่ะ ส่วนประกอบวัตถุดิบจ้ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้จ้ะพี่น้อง ตะไคร้ จวดจาดกับบักพริกจ้ะพี่น้องค่ะ หอมแดง ปลาร้า เกลือ ผงชูรสจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะพี่น้อง มีแค่นี้เครื่องปรุงบ่มากมายก่ายกองค่ะพี่น้องค่ะ ทำการตำเครื่องได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ทำการตำเครื่องได้เลยจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ มันฮ่มดีจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า ตำบ่ละเอียดปานใดก็ได้จ้ะพี่น้อง แกงอันหมกหม้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่นำเสนอหมกหม้อค่ะ หมกหม้อปลาเสี่ยม ใส่บักเขือจักหน่อย ใส่ผักชี ผักอีตู่จ้ะพี่น้อง หอมแดงก็ใส่นำเป็นผักจ้ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง เบิ่งเครื่องด้วยพี่น้องค่ะ จวดจาดค่ะพี่น้อง พี่นี่มักจวดจาด บ่มักแบบปลา มันต้องเฮ็ดจวดจาดค่ะพี่น้อง ปลาต้องทำจวดจาดค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> เครื่องปรุงปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส เกลือ แค่นั้นพี่น้องค่ะ เฮาเอามะเขือใส่นำจ้ะพี่น้อง พี่น้อง อัน พี่นี่อยากใส่มะเขือเปราะด้วยพี่น้องค่ะ มะเขือเปราะ หั่นบางๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้สุกง่ายเนาะค่ะเนาะ ล้างมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างล้างมาเบิดแล้วจ้ะ เอาปลาลงเลยล่ะ ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ปลาลงได้เลยค่ะ ย่างมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ผักกะสิมีผักชี หอม หอมต้น แล้วกะใบแมงลักพี่น้อง ใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ใบมะกรูดจะทำให้หอมนะคะ ฉีกใส่เลยจ้ะพี่น้อง ใบมะกรูด ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าพี่นี่สิใส่จ้ะ เพราะว่าปลามันสิ ย้านปลามันคาวเนาะค่ะเนาะ ย้านปลาคาวจ้ะพี่น้อง เอาใส่เลยจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็สิหั่นมะเขือรอในการมันระอุจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ หมกหม้อค่ะพี่น้อง หมกหม้ออีสานแท้ๆ เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่บักเขือนำพอได้กินผักจ้ะพี่น้องค่ะ ที่จริงบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าพี่นี่นี่ มักใส่บักเขือเพราะให้มันมีผักค่ะพี่น้อง บักเขือก็เก็บอยู่สวนนั่นล่ะจ้า บ่ได้ซื้อดอกจ้าพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้หมกหม้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็แก่แหน่จักหน่อย กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วที่พี่นี่อยู่ในคลิปการย่นเวลาในการทำอาหารนะจ๊ะพี่น้องนี่ น้ำพริกบ่ต้องทำ บ่ต้องเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เอาออกจากตู้แข็งมา กินเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็บีบบักนาวใส่เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง พี่นี่ก็อยู่นี่ล่ะจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นหนทาง เป็นร่มรื่น โอ้ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ได้แน่จักหน่อยละจ้า ผงชูรสจ้ะพี่น้องค่ะ บ่อย่าให้ขาดผงชูรสจ้ะ จ้ะพี่น้องค่ะ ใส่หลายจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสจ้ะพี่น้องค่ะ บ่อยาก อาหารอีสานเฮาอย่าขาดผงชูรสนะจ๊ะ นะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง หมกหม้อบ่ต้องคนมากมายค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เลย ให้มันละอุไปนำกัน เพราะว่าบักเขือมันสุกยากค่ะพี่น้อง เมียฝรั่งก็เฮ็ดเป็นอยู่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าเคยแต่งงานกับคนไทยเนาะค่ะเนาะ เคยแต่งงานกับคนไทย ก็เลยทำกับข้าวเป็นค่ะพี่น้อง ปลาร้า ปลาร้ารสดีจ้ะพี่น้อง ดู ปลาร้ารสอร่อยมากพี่น้องค่ะ ใส่กระปุกออกมาเลย มันจั่งบ่ได้ขนสัมภาระมาหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อเฮ็ดบ่หม่องเดียวกันจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ปลาร้าพี่น้องค่ะ ปลาร้าเดี๋ยวก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องปรุงมันก็มีน้ำปลานะจ๊ะ เกลือก็ใส่แล้วค่ะพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อย เดี๋ยวมันสิไหม้หม้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราจั่งค่อยใส่ผักทีหลังค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าจบพิธีค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง ได้แล้วกะเอาผักอีตู่ลงค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ผักชีลงจ้ะพี่น้องค่ะ ผักหอมลงจ้ะพี่น้อง เอาใส่หลายๆ เลย เพราะว่าพี่นี่มัก แล้วก็ปิดหม้อค่ะพี่น้อง จะถึงเวลากินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง พี่นี่ก็อยากนำเสนอของที่ว่าของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ของบ้านเฮามันจั่งจวดจาดพี่น้อง มันจั่งจวดจาดค่ะพี่น้องค่ะ ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า หอม หอมพี่น้อง หอม หอมผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ หมกหม้อปลาเสี่ยมพี่น้องค่ะ หมกหม้อปลาเสี่ยม ไข่มันพร้อมพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อ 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 มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ ค้างไว้พุ่นเนี่ยค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง จ้า มากินอยู่ฮ่มไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดคะ เป็นจั่งใดคะ นี่กะแจ่วพี่นี่เฮ็ดไว้ใส่ตู้ฟรีซไว้ คือจั่งย่นเวลาในการทำอาหารนะจ๊ะพี่น้อง เอาออกมาแล้วก็มาใส่ถ้วยเลยจ้ะพี่น้อง จ้า น้ำพริก น้ำพริก บักพริกดิบจ้ะพี่น้อง บักนาวจ้ะพี่น้อง หมกหม้อค่ะพี่น้อง หมกแห้งๆ จ้ะพี่น้องค่ะ หมกแห้งๆ จ้า จวดๆ เลยค่ะพี่น้อง จวดๆ เลยค่ะ อุ้ย มาค่ะ มา มากินข้าวกับพี่นี่จ้ะ มดแดงส้มกัดพี่นี่แม่จ้ะ กินกับข้าวเหนียวจวดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ หมกหม้อปลาเสี่ยมพี่น้องค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ คนอยู่กรุงเทพฯจ้ะพี่น้องค่ะ แจ่วพี่นี่ก็สิ สุดยอดจ้ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนๆ นั่น มือใหม่จ้ะพี่น้อง มือใหม่ในการทำคลิปพี่น้องค่ะ หมกหม้อปลาเสี่ยมพี่น้องค่ะ ใส่หอม ใส่ตะไคร้ ใส่บักพริก ใส่หอมแดง เครื่องบ่หลายจ้ะพี่น้อง ไข่ก็มี ไข่ปลา ไข่ปลาเสี่ยมพี่น้องค่ะ ชีวิตเมียฝรั่ง นำเสนอคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักแจ่วกระเดย แจ่วนี่ พี่นี่เฮ็ดอยู่ในคลิปย่นเวลาทำกับข้าวนะจ๊ะพี่น้อง ย่นเวลาในการนั่นทำกับข้าว พี่นี่เฮ็ดกินเป็นเดือน แซ่บหลายพี่น้อง ปลาเสี่ยมเป็นปลาธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นปลาเลี้ยง ปลาเพิ่นไปใส่มองมาบ่ มุ่มม่ามอีกแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ พี่นี่มักใส่บักนาวเปรี้ยวๆค่ะพี่น้อง พี่นี่มักใส่ปลาร้าอีกจักหน่อยน้ำพริก นี่ เฮาอยากใส่หยังเฮาก็ใส่ได้จ้ะพี่น้อง เฮาอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮาทำอะไรทำได้หมดเลย เครื่องหลายๆจ้ะพี่น้องมันจังหอม กินอยู่ป่าดอกไม้พี่น้องคะ พี่นี่ไปเห็นอยู่เชียงใหม่ ว่าเขาปลูกดอกไม้งาม พี่นี่เลยเอามาก๊อปปี้เฮ็ด มะเขือ ใส่บักเขือนำจั่งมีผักกินพี่น้องค่ะ เฮ็ดกินลองเบิ่งจ้ะพี่น้องเฮ็ดได้ง่ายหมกหม้อถ้าอยู่เฮาอยู่ในกรุงเทพเฮาบ่ต้องหาตองพี่น้องค่ะ เฮาบ่ต้องหาตอง ฮ้อนพี่น้องค่ะ ไข่ปลา กินข้าวคาบเดียวพี่น้อง ฮ้อน ผักชีลาว มีไข่พร้อม ไข่ปลาเสี่ยม ซื้อมา3ตัวเครื่องโลจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บกระดอกกระเดี่ย ภาษาวันละคำพี่น้องค่ะ ภาษาคลิปละคำ ของพี่นี่ กสิมีสู่คลิปค่ะพี่น้องค่ะ หอมเครื่องเทศพี่น้องค่ะ หอมตะไคร้ พริก เท่านั้นค่ะพี่น้องแล้วใบมะกรูด คลิปละคำ ซ้อน ภาษาฝรั่งเศสว่า cuillère cuillère ผักชีก็หอมหอมพี่น้องค่ะ พี่นี่มักใส่ผักหลายๆ ปลาเสียมมันละแซ่บเนาะพี่น้อง พี่นี่ก็บ่ค่อยได้กินปลาธรรมชาติ พี่นี่เปิดช่องใหม่จ้ะพี่น้องคะ เปิดช่อง YouTube ใหม่ หวังว่าพี่น้องป้องปายคือสิเมตตาพี่นี่จ้ะพี่น้องคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นี่แหน่เด้อจ้า สิบ่ลืมพระคุณค่ะพี่น้องค่ะ หมกหม้อปลาเซียม มากินผักซั่นเด้ พี่นี่สิเน้นผักค่ะพี่น้องค่ะ อิหยังสิแซ่บส่ออาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ โอ้ แซ่บกับแจ่วอันส้มๆ ไหมพี่น้องคะ กินกับแจ่วส้มๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้องคะ พี่น้องคะ โอเคนะคะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็พี่นี่ก็สิเฮ็ดคลิปแบบดีๆ มาให้พี่น้องรับชมต่อไป ถ้าพี่น้องเมตตาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักให้ทุกคน ฝากความห่วงใยไปทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ